ชายาสนาตาพุทธเชตวามาลังสวาหานันังจตุสจาสพังภาษาเยปิวิ่งสูนราสภาตันหังกาลาทยพุทธอัตวิสตินายกาสาเพปิติตตาไมหังมันตะเกเต,เต,เตมุนิสาราสีเสปติโตไมหังพุทโทรธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปติโตไมหังอุเลสัพนากรโล ฮาทะเยเมอนุลุโธสาลีป네ุตโตจะทักกินเณโกทันโยปิติภาคัสมิงโมคาราโนจวามเกทักกินเณสวเนไมหังอาสุวานันทราหุโลกัสโปจะมหานามงอุพาสุวามสศาสมโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริยวะปะพังกาลานี้สัตสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตภุมุนิปุงขาโว อุมากะสะโปถวยโลมหาสีจิตตะวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจังปฏิทฐาทิศนากุนากโลปุลนวัวคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลาต,าติตลากาะม,มะเซสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสวาสกาเอสเตสีติมหาเถราชินตะวันโตชินโนรสาชาชลันเต Me, sei, own, like, ชิลันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาลาตนังอุปะอุระโตอาสิทกิเนเวตาสุตะกังอากาเสชัตนังอาสิเสสาปกาละสันติตาชินานานาชินานานาวะละสังยุตตาสัพตะปะกาละสังลังกตาวาตาปิตา ทสันชาตาพาหิลาณตุปทวามาเศสาวินายกยันตุอานันติตาเตชะสาวะสโตเมสะเกกิเอนะสัทธาสัมพุทโธปะชะเลชินนัปปัชละอันมันหิวิหะหลังตังมหิตะเลสัทธาปรเรนตุมังสะเพเตมหาปุสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชิปนานุภาเวนะชิตุปันทโวธรมานุภาเวนะชิตาหลังสิสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตะลายโยสัตธรรมานุภาวาปาลิโตจะรามิชินะปัญชเลติพาหงสหสะัมภะินิมิติตะสาวุทันตังขี ขลีเมฆลังอุทิตโคละสะแสนมาลังธานาธิธรรมมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชัยมังคลานิมาลาติเลกะมะพิยุชะนิตะสัพพะรันรติโคลามปะนาวะกะมันคะมะทะ ะยักขังขันติสุทันตะวิทินาชิตตะวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชะยมังคารานินาลาคิริงชะยะขะชะวะลังอัติมันตะพูตังท้าวคะคิจิกะมะสะนีวะสุทาลุนันตังเมตต์ตามพุทเสกะวิทินาชีวิต ชิตาวามุนินโทจันเตชัสสาพวันตุเตชยมังคารานิอุก,กคิตะขะขะมะติหัตตะทัสุทาลุนันตังทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาและวันตังอถีพิสังขะตะมะโนชิตาวามุนินโทตันเตชัสสาพวันตุเตชยมังคารานิ วาณะทะมุทะอิวะคัพพีนิยาจิยะยาจายะทุติวจะนางชนะกามัญชเนสันเตนะโสมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวันตุเตชามังคลานิสัจจังวิหายะมะติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาภิโลปิตะมันนังอธิอันทะปูตังปะ ยาปะทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชาสาพบวัตุเตมะวันชยามังคารานินันทโปนันทะุชะนางวิผูทางมักหิถิงปุเตณเทละพุชะเคนะทะมะปันโตอิทะทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพบวัตุเตชยามังคารานิทุขาหัทิพิ ุเชเคนะสุทันทะทันตะรม,มังวิสุทิชุติมิท,ทิภะกาภิธานังยานาคะเทนะวิทินาชิตามานินโทจันเตชัสสาระวันตุเตเทยมังครลานิเอตาวังพุทธะชะยะมังคะอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะ ทิเนตระ,ะเสมะตันทีหิตาวะ,ะเนวิวิธานิจุปะทาวานิโมขังสุขังอธิขเมยะยะนาโลสะปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสภะ,ะปานินังปูเลตวาปะป,ะปาลมีสภาปะโตสัมโพธิมุตตะนังเอเตนะ สัจจะเวชานะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสัตกะยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยันตุชะมะชยมังคเลอะปะราชิตะปังลังเกศีเสปฏิวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานาอัปปะ ปโตปะแบบโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปะพาติงสุหุทะติตังสุขโนสุมุมุมุตโตสุยิละทังพระละหะมะจาริสุปะทักกิณังกายะก,กัมมังวาจา กำมังทะปะทักจินางปะทักจินางปะมะนักรมังปะทีตีเตปะนิขาปาทินินานิกตะวานะพระวันตันเถปะทักขิเนพระวันตุสัพมังคารังขันตุเทวสัพพะเทวตาสัพุทาพานุเวนะสัทธาโสติพระวันตุเตพระวันตุเตสัพมังคารังลักขันตุสัพพะเท วตาสัพพธรรมมานุภาเวนะสัทธะโสติภวันตุเตสัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตยาเทวตาสัตถิวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลหะตังหิตังหิตตะหิตงตาธรรมะตา เนนะพะวันเตปูชิตาโสตะถิงกะเลนะเตทะวิหาละมันทะเลเถลาจะมัญชานะวะกาจะพิกโวสาลามิกาปทานะปะติอุป,ปาสากาคามาจะเทสานิะมาจะอิสลา,าสัมปะนะปูตาสุขิตาพะวันตุเตชะลาผู้ชาปยา สังคเตทเทปาติกายายิยังทรมาวังปฏิจเตสัพเพปิตุขันสุก,กะโลนะตุสังคยังถาตุจิลังสตังธรรมูธรรมมัดทะลาจะปุขลาสังโคโ,คโหตุสะมักข,ขัววัตตธายะจะหิตายะจะอัมเหขัน ลักขันตุสัมธรรมโมสัมเพปิธรรมาจาริโนุทธะสัมมาปุปาปุตเนยามะธัมเมอริยะปะเวทิติสัมปะสัมนาพุตโตสัพเพปิปานิโนพุทธะสารสเนสัมมาปาลังปะเวฉันโตกาเทวปะวัตสันตุุทธะพาวายะสัต ตา,ตานั่งสมิทังเมตุเมทะนิงมาตาปิตาอัตตะละทังนิจจังรักขันตุปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาทุกขาตาจะนิทุกขาพระยับปัตตาจะนิพระพระยาโสกับปัตตาจะนิสะโสกาโหตุสัพเพปิ ปาณิโนเอตาวตาจะอัมเหหิกัพภะตังบุยะสัมปะทังสัเพเทเว,วนุโมทันตุสัพพะสัมปตตสิทิยาทานังทะทันตุสัทธายะศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาโหตุอัคทันตุเทวตาขตาสัเพพุทธาภะรัปตาปัจิก านันจะยังพลังอารหันตานันจะเตเชนละลักขังพัทธมิสัพพโทโหโตุสัพพังสุมังคะังรักขันตุสัพพทเทว,วตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโทตุนิลนันตะลังโหโตุสัพพังสุมังคะังลักขันตุทเทว,วตาสัมภะ ธรรม,มานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลังโหติสัพพังสุมังคลังรักการตุสัพภเทวตาสัพภสังคานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระราตรตายด้วยการสัทยายบทสวดมนต์พระสตรพระปริตและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีเกิดมีเกดข้าพเจ้าให้ผลจากความทุกข์ภัยนทั้งปวงเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดไตรย,ยมลและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายศษธีหรือยศรษธีเรลยอว่าคูสิตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เบียดด้วยนุภาพแผงพระปรณตจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยทถิง